การสร้างรายงานด้วยตัว Wizard นั้น มีอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกนั้นเรียกว่า Auto Report นะครับ ก็คือ เราเพียงแต่เลือกรูปแบบที่เราต้องการ จากนั้นเลือกตารางหรือ Query ที่เราจะนำมาสร้างรายงาน จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเคเพียงครั้งเดียว ตัว Wizard ก็จะสร้าง report ให้เราอัตโนมัติตามที่เห็นนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะบันทึกเก็บไว้ใช้งานได้ทันที ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นเป็นกลุ่มที่ต้องกำหนด ค่าในแต่ละขั้นตอนนะครับ ในที่นี้ผมจะสาธิตการใช้ Report Wizard นะครับ โดยสร้างรายงานจากตารางที่ชื่อว่า Park Log หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค ตัว Wizard ก็จะให้เราเลือก field ที่เราจะนำไปสร้างรายงานนะครับ ซึ่งผมจะเลือกทุก field หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Next ต่อไป ตัว Wizard ก็จะให้เราเลือกวิธีการจัดกลุ่มข้อมูลนะครับ ซึ่งผมจะจัดกลุ่มตาม ประเภทรถที่นำเข้ามาจอดนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็น Province ID ที่ ตัว Wizard default ไว้ให้ผมจะ นำออกนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม ลูกศรที่ชี้ไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วเลือก Car Type ID แทน จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Next ต่อไป ตัว Wizard ก็จะให้เราเลือกวิธีการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ ซึ่งผมก็จะเรียงลำดับตาม วันเวลาเข้าออกนะครับ หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Next ต่อไป ตัว Wizard ก็จะให้เราเลือกรูปแบบที่เราจะแสดง รายงานนะครับ รวมทั้งลักษณะกระดาษด้วย หลังจากเลือกแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่ม Next ต่อไป ก็จะมีสไตล์ของ รายงานให้เราเลือกนะครับ เราสามารถเลือก ตามความต้องการของเราได้นะครับ หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Next ต่อไป เพื่อตั้งชื่อรายงานนะครับ หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Finish
ก็จะเห็นว่าตัว Wizard นั้นสร้าง report ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงให้ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้น เช่นภาพที่แสดงนั้นมีขนาดเล็กไป เราสามารถที่จะเลือกให้ Object ตัวนี้ซูม โดยให้มีสัดส่วนที่เหมาะสมได้นะครับ เราสามารถคลิกที่ ปุ่ม Design นะครับ เช่นคลิกขวาที่ Object สำหรับแสดงภาพนะครับ เลือก Properties ในส่วนที่เป็น Format นะครับ Size Mode นั้นเราก็เลือกเป็น Zoom นะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะแก้ไขส่วนอื่นๆ ให้ตรงกับความต้องการของเรานะครับ หลังจากที่เราแก้ไขเสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลงนี้ เมื่อเราคลิกที่ Preview อีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่าภาพนั้น ก็จะมีการซูมให้ ตรงกับสัดส่วนที่ความเป็นจริงนะครับ ก็จะมีความสวยงามมากขึ้น จะเห็นว่าการสร้าง report ด้วยตัว Wizard นี้ สามารถที่จะสร้าง report ให้เราอย่างรวดเร็วนะครับ แต่เราต้องมีการปรับปรุงอีกเล็กน้อย เพื่อให้ตรงกับความต้องการของเรา